ค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เรามาทำกิจกรรม Brain Gym กันดีกว่านะคะ เราจะมา พัฒนาสมองของเรานะคะว่า ซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กระตุ้นสมองกันก่อนนะคะค่ะ กิจกรรมจีบ L นักเรียนทำเป็นไหมคะ จีบ L อ่ะทำจีบ นะคะ อ่ามือขวาทำจีบ มือซ้ายทำรูปตัว L อ่ะทำขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ อ่ะมานะคะ นี่สลับข้างจีบ L ทำได้ไหมคะ ต่อไปสลับข้างค่ะจีบ L ไป ทำได้หรือยังคะทำไม่ได้ฝึกเลย ต่อไปนะคะ ครูจะเริ่มนับหนึ่งถึงห้านะคะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนนะทำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนทำได้นะคะ แสดงว่าสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาของนักเรียนเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ นักเรียนได้รับการกระตุ้นสมองและก่อนที่เราจะเรียนนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองทำจีบ L ดูนะคะ สักห้าครั้งถึงสิบครั้งนะคะทำได้แล้วโอ้เราจะได้สมองเรากระตุ้นการทำงานแล้วเนี่ยเราจะได้พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ค่ะ วันนี้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาปาทีไว้เลยนะคะ บทที่สองนะคะ เปิดไปเลยค่ะ บทที่สองชื่อเรื่องว่า แต่เด็กซื่อไว้ อ่าแต่เด็กซื่อไว้เนี่ย น่าจะมีความหมายว่ายังไงคะ นักเรียนลองคิดตาม แต่เด็กซื่อไว้ แต่เด็กก็คือยังไงคะ ก็คือ ตอนยังเป็นเด็ก ซื่อไว้ก็คือให้มีความ ซื่อสัตย์เอาไว้ ใช่ไหมคะลูก อ่ะเดี๋ยวนักเรียน เปิดแล้วมาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่าน ตรงบทแนะนำ บทเรียนก่อนนะคะ บทประพันธ์เนี่ย นะ อ่านก่อน เพราะว่าจะเป็นบท ชี้นำชี้ทางว่าเรื่องนี้จะเรียนเรื่องอะไรบ้าง หลักภาษาเรียนอะไรบ้างนะคะะไปดูกันค่ะ อ่านพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้เราอ่านร้อยแก้วไปก่อนนะคะ บทนี้มีสาระมั่นสัจจะซื่อตรงไว้ เติบโตเป็นผู้ใหญ่คนรักใคร่และเชื่อถือ อ่า อันนี้แปลว่าไงคะ ก็คือบทนี้จะสอนเรื่อง การมีสัจจะซื่อสัตย์เอาไว้ เติบโตขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ใช่ไหมคะลูก ค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า บทที่สองก็จะสอนเรื่องของคำมีตัวสะกดที่กำหนดในหนังสือเสียงสระมันฝึกปรือ รูปนั้นหรือแปลกเปลี่ยนไป อ่า บทนี้ก็จะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด ซึ่งคุณครูเคยทบทวนบทเรียนให้นักเรียนไปแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า นักเรียนก็อ่านคลอตามไปด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบแปด นะคะ อ่า เปิดไปหน้าที่ สิบแปด เรามาอ่านหนังสือพร้อมๆกันนะคะ อ่า เตรียมเลยนะคะ อ่านพร้อมกับครูเลยนะคะลูก นักเรียนบางคนอาจจะคิดว่า โอ้ หนังสือแต่ละเรื่องเนี่ยยาวเหลือเกินนะ ตั้งสี่ห้าหน้า แต่ว่าถ้าเราตั้งใจอ่านแป๊บเดียวก็อ่านจบนะคะ อ่ะ วิธีจับหนังสือนะคะ ก็แบบนี้นะ ข้างนี้จับแบบนี้ อ่ะ ถือไว้ตรงนี้ มือ อ่ะ มือเตรียมเกียร์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเปิดเรียนจริงๆเนี่ย ครูจะให้ยืนสอบอ่านแบบนี้นะคะ นี่จับแบบนี้นะคะ อ่ะ เริ่มเลย ค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ชามาหน้าตาน่ารักชอบไว้ผมหางม้า กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย พูดจาไพเราะ กล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็น เรียนหนังสือเก่ง เป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็ง ใครๆที่รู้จักชามาก็อยากให้ลูกหลานของตนเป็นอย่างชามา วันนี้อีกเช่นกัน ชามาได้ทำให้เพื่อนๆและคุณครูชมความคิดอันชาญฉลาด ขณะประชุมเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ชามาคิดว่าเราเอาขยะมาขายกันเดือนละครั้ง เก็บเงินไว้ พอปลายปีเรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะ เพื่อนๆหลายคนพยักหน้า ส่งเสียงฮือฮาเห็นด้วย แต่เพื่อนบางคนทำหน้ารังเกียจ เมื่อได้ยินชามาพูดถึงขยะ คงนึกถึงเศษอาหารเปลือกกล้วย ถุงก๋วยเตี๋ยวกระมัง แล้วใครจะซื้อขยะพวกนี้ แค่คิดก็อยากล้างมือแล้ว นะ ชามาจะเดาสีหน้าเพื่อนออก ไม่ใช่ เราหมายถึงขยะแห้งที่นำมารีไซเคิล พวกกระดาษ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง น้ำอัดลมไง เพื่อนเหล่านั้นถอนหายใจ เฮ้อ โล่งอกไปที ไม่งั้นคงต้องขอลา ครูสุมนาช่วยสรุปความคิดของนักเรียน เป็นข้อตกลงตกลงร่วมกันว่า ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน ทุกคนจะนำขยะมาจากบ้าน ชามาและเพื่อนๆอีกกลุ่มรับอาสาดูแลการแยกประเภทขยะ ครูสุมนาติดต่อรับร้านรับซื้อของเก่าให้เข้ามาซื้อตั้งแต่ก่อนเข้าอ่าก่อนตั้งแต่เช้านะคะก่อนเข้าโรงเรียนนะเพื่อเด็กๆจะได้มีส่วนร่วมและเข้าใจระบบการซื้อขาย เป็นยังไงคะ นักเรียนเคย ซื้อขาย ของเก่าไหมคะ พวกกระดาษ พวกแก้ว พลาสติก นักเรียนก็จะใครที่เคยขายนะ อย่างคุณครูก็เคยขายเหมือนกันนะคะ เอากระดาษ เอาของที่เราไม่ใช้ในบ้านแล้วขายเป็นของมือสอง เขาก็จะชั่งกิโลใช่ไหมคะ เดี๋ยวใครที่ เคยนำของในบ้านเนี่ย ของเหลือใช้เนี่ยไปขายเป็นของมือสอง ของรับซื้อของเก่าเนี่ย เดี๋ยวลองมา แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ กิจกรรมนี้เริ่มต้นด้วยดี เพื่อนๆทั้งห้องร่วมมือกันเต็มที่ เพื่อนๆห้องอื่นเมื่อทราบเรื่องก็นำขยะมาร่วมด้วย พ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยทั้งหลายสนุกสนานเฮฮา ชามาอีกนั่นแหละที่คอยจดบันทึกน้ำหนักของขยะแต่ละประเภท โดยมีเพื่อนเป็นผู้ช่วยเพื่อความถูกต้องในการคิดเงิน นะ เรื่องนี้คงจะผ่านไปด้วยดีถ้าชามาไม่ไปที่ร้านขายหนังสือในศูนย์การค้า ศูนย์การค้าคืออะไรคะ ศูนย์การค้าก็คือ อ่า ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ ที่ อ่า ขายของเป็นห้างเนาะ แล้วก็บังเอิญเดินผ่านหน้าร้านตุ๊กตายี่ห้อหนึ่ง อะไรนั่นตุ๊กตาแสนสวยราคาพันกว่าบาท ลดราคาเหลือสองร้อยบาท โอ้โห พันกว่าบาทเหลือสองร้อยบาทเป็นไงคะ น่าสนใจไหมคะลูก นักเรียนดูภาพตาม ชามาใจเต้นตึกตัก อยากได้เหลือเกิน แม่ขาซื้อตุ๊กตาตัวนั้นให้ลูกได้ไหมคะ แน่ ชามาก็อยากได้ตุ๊กตา แม่มองหน้าชามา ตุ๊กตาตัวนั้นเป็นความจำเป็นของลูกหรือเปล่า ที่บ้านก็มีอยู่หลายตัว แม่เพิ่งจ่ายเงินซื้อหนังสือที่เป็นของจำเป็นให้ลูกไปแล้ว ถ้าลูกคิดว่าจำเป็นและอยากได้ก็เก็บเงินซื้อเองดีไหม น่แม่ให้ข้อคิดแก่ลูกเนาะ ชามาได้แต่มองตุ๊กตาด้วยตาละห้อย อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วชามาจะไปหาเงินที่ไหน จะทำอย่างไรดีอยากได้เหลือเกิน เพราะว่าตุ๊กตาตัวนี้มีจำกัดเวลาในการขายนะคะ ก็คือสิ้นเดือนใช่ไหมคะ อ่า แล้ววันศุกร์ก็เวียนมาถึง เมื่อคิดเงินค่าขยะเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ครูสุมนาก็ส่งกล่องเงินให้ชามาถือไปที่ห้องก่อน เพราะว่าครูสุมนาจะต้องไปแวะไปที่ห้องพยาบาลไปดูอาการของนักเรียนคนหนึ่ง ขณะรับกล่องเงินเนี่ย ครูสุมนาก็ ความคิดของ ชามาแวบหนึ่งขึ้นมา ถ้าเราเอาเงินในกล่องไปแค่สองร้อยเนี่ย คงไม่มีใครรู้ เราเป็นคนคิดเรื่องนี้เอง ขยะเราก็เอามา ถ้าหยิบไปเสียบ้าง แน่ ไม่มีใครว่า เนาะ เอาละความคิด ที่แวบหนึ่งที่อยากได้เงิน ในกล่องก็เกิดขึ้น และอีกความคิดก็ตามมาติดๆทำไม่ได้ ถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็โกงชัดๆ โกงเงินส่วนรวมไปเป็นของตัว น่าอายขายหน้า ถ้าใครรู้ คงไม่มีใครอยากคบน่ะ เกิดเรื่องขึ้นแล้วนะคะ ความคิดดีและความคิดชั่ว ความคิดทั้งสอง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ตลอดทางที่ชามาเดินกลับห้อง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชามาตัดสินใจได้เด็ดขาด ชามาสะดุดก้อนหินหกล้ม หกล้มลงไปเลยนะคะ ที่ข้างพุ่ม เข็ม ดอกเข็มนะคะ กอใหญ่ กล่องเงินหกกระจายมีก้อนอิฐอยู่ใต้พุ่มเข็ม ชามาก็หยิบเงินสองร้อยบาท สอดไว้ข้างใต้ก้อนอิฐอย่างรวดเร็ว เห็นไหมคะ เรียนดูรูปตาม เพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันตกใจ รีบวิ่งเข้ามาช่วยชามา ช่วยเก็บเงินใส่กล่องไม่มีใครสนใจก้อนอิฐก้อนนั้นเลย เมื่อครูสุมนากลับมาที่ห้องเพื่อนๆรีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น ครูสุมนาไม่ได้สนใจเงินกล่องเลย แต่กลับเป็นห่วงชามาว่าเจ็บตรงไหน ขวัญเอ้ยขวัญมาดีแล้วที่ไม่เจ็บตรงไหน คนดีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้ว คำพูดของครูสุมนาทำให้ชามานิ่งอึ้งนะคะ นิ่งอึ้งว่าโอ้โห คุณครูชมเราว่าเราเป็นคนดีคนเทวดาคุ้มครองใช่ไหมคะ อ่า ชามาก็ได้เงินซื้อตุ๊กตาแล้ว แต่ทำไมไม่มีความสุขเลย แล้วเรียนลองคิดตามนะคะ ว่าทำไมชามาถึงไม่มีความสุขเลย อ่า มันก็ร้อนอยู่ในใจใช่ไหมคะ คนที่โกงน่าอาย เป็นหัวหน้าเสียเปล่า กลับยักยอกเงินส่วนรวมดังนั้น มันก็ก้องอยู่ในหัวสมองของชามาอยู่ตลอดเวลา ชามาผุดลุกผุดนั่งกระวนกระวายแม้แต่น้ำ สักอึกก็กลืนไม่ลงเลย อันนี้ก็เกิดเหตุเรื่องที่ว่าชามากำลัง อ่า เครียดใช่ไหมกังวลแล้วก็กลัวด้วยว่า เออ เราเอาเงินของส่วนรวมมาเนี่ย มันเป็นยังไง นะชามาก็เดินไปโน่น นิชากำลังคุยได้ยินเสียงแว่วๆว่าโกงโกง เห็นเขาทำ เห็น เห็นเขา เห็นเขาเห็นเราทำใช่ไหมเนี่ย อ่า เมื่อเช้านิชาเดินตามหลังเรามา อ่า ชามาก็ระแวงไปหมดเลย อ้าว ทำไมทัศนะชี้มือมาทางเรากลุ่มนั้น เห็นใช่ไหมว่าเราทำอะไร เขาต้องนินทาเราแน่ๆ เห็นไหมคะ คนที่ทำความผิดไว้เนี่ยก็มักจะ อ่า กังวลใจว่าตัวเองทำอะไร ถ้าชามาได้เข้าไปฟังเพื่อนคุยเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าชามาทำอะไร พวกเพื่อนๆกำลังคุยเรื่องละครเรื่องโปรดกันต่างหากนะคะ ดารายอดนิยมบ้าง คุยเรื่องอื่นๆบ้าง อ่า เพราะว่า ทุกคนก็เป็นห่วงชามาใช่ไหมคะ เพราะว่าชามานั้นเป็นขวัญใจของเพื่อนๆ ชามาสำนึกได้เมื่อนึกถึงคำพูดของยาย ความชั่วทำง่ายนะลูก เพียงแค่คิดจะทำก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วยทำให้เราทำความชั่วได้สำเร็จเห็นไหมคะ แต่ความดีนี่ทำยากมักจะมีอุปสรรคมาขวางขัดขวางตลอด ทำให้เราล้มเลิกได้ง่าย แต่ถ้าทำแล้วเราก็จะรักษาความ รักษาความเป็นคนดีไว้ได้ ก็จริงอย่างที่ยายพูดใช่ไหมคะชามาก็นำไปคิด จากเหตุการณ์เมื่อเช้าจึงจนถึงบัดนี้เนี่ย ก็ยังไม่ทันข้ามวันเนี่ยชามาไม่มีความสุขเลยหาความสุขไม่ได้เลย เพราะว่านำเงินไม่บริสุทธิ์มานะนำมาแต่ความทุกข์โกงเงินคนอื่นด้วยนะคะความลับก็ไม่มีอยู่ในโลกอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวสักวันความลับก็จะต้องเปิดเผยใช่ไหมคะอ่าชามาก็ไม่อยากจะนึกถึงเหตุการณ์นั้นเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นเด็กโกงเงินเล็กน้อยยังทุกข์มากขนาดนี้ ถ้าโกงเงินมากเนี่ย โตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ทุจริตเนี่ยจะทุกข์ทรมานขนาดไหน แล้วชามาก็ทรมานทรมานตัวเองไปทำไมใช่ไหมคะ ก็บอกว่าใช่ชามาจะทรมานตัวเองไปทำไม โชคดีเหลือเกินที่ชามาคิดได้ทันก่อนที่จะทำผิดไปมากกว่านี้ อ่าเย็นนี้ชามาจะขอกลับบ้านช้าหน่อยแวะไปที่พุ่มเข็ม แล้วกลับมาสารภาพกับครูสุมนา กล้าทำแล้วก็ต้องกล้ารับผิดสิชามา เห็นไหมคะนักเรียน จบแล้วเรื่องแต่เด็กซื่อไว้ เป็นเรื่องของใครคะ เป็นเรื่องของชามาใช่ไหมคะที่เขาอยากได้เงินไปซื้ออะไรคะ ซื้อตุ๊กตาใช่ไหมคะค่ะ แล้วเป็นไงคะ ชามามีความสุขไหม ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อยใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นข้อคิดอีกข้อคิดหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ครูก็มีกิจกรรมดีๆ ให้นักเรียนทำหนึ่งข้อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแผนภาพความคิดนะคะ ในหัวข้อช่วยกันทำนะคะ ข้อสองค่ะหัวข้อความซื่อสัตย์ที่หนูทำได้นะคะ ครูมีตัวอย่างแผนภาพความคิดให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนทำแผนภาพความคิดแล้วส่งให้ครูตรวจความถูกต้องนะคะ